ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆ
อยากไปกินแค่กะ ย่านฝนตก
อืม
วันนี้รีบจิ๊กเลยนะ ยังกู้อยู่เลย
อืม
ขนาดต้นเดือนเองเนาะ โอ้ยไม่รู้วันไหนเป็นวันไหนแล้วตอนนี้ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเดี๋ยวมาให้ไปดู เดี๋ยวนะบอกนะ บ้านแล้วดึก ข้าว ข้าว ข้าวรอบดึก กลับบ้านดิ แล้วนั่นทำหน้าทำอะไรไรลูกค้า ขายลูกค้าเนี่ย
แต่ห้อยก็สูงอย่าง
ก็มันใส่ตู้ไม่ได้ไก่มันแฉะแฉะทอดไม่ได้ เอาสองอันเถอะได้ค่ะ ว่าจะเหมาหมด
มาเดินมา
ว่ามันอยู่ผีบ่ รู้ว่าสีย่างว่าอยู่
ก็ได้ นึกว่าจะมีสาวๆเดินร่วมทางสัก 4-5 คนอ๋อ สาวๆเขาเดินเลยไปทางนู้น วันนี้นี่ไม่ได้เอารถมานะเพื่อนๆ เอารถจอดไว้ที่หน้าบ้านนะครับ เฮ้ย แสงตาอะไรแวบๆ
หมาที่หมด หมาขึ้นอ่ะ หมาขึ้นสีแดงสีแดง
แม่น
ลงกด ยักข้าวค่ะกด
เก็บร้านแข่งกับฝนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนรถจอดอยู่ที่หน้าบ้านนะตอนนี้ วันนี้ไม่ได้รถไป จอดอยู่หน้าบ้านเนาะหน้าบ้านคนอื่นนะครับไม่ใช่หน้าบ้านตัวเอง นี่จุดกันนะ อันนี้
กรอกไปให้กินค่ะพวกแค่ของตู้เย็นโอ้ย
ถึงบ้านอันอบอุ่นแล้ว
อบอุ่นจริง